คริสเตียโนโรนัลโดนะครับโหเขาลงทุนหลายธุรกิจมากเลยครับ เริ่มแรกนะครับ ธุรกิจโรงแรมนะครับ โดยโรงแรมก็มีชื่อว่า Pestana ซี อาร์ เซเว่น นะครับ มีอยู่หลายแห่งเลยครับสำหรับใครที่ไปเที่ยวแถวยุโรปก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ ต่อมาครับธุรกิจเสื้อผ้าและน้ำหอม ธุรกิจนี้ก็จะอยู่ภายใต้แบรนด์ ซี อาร์ เซเว่น นะครับ หลักๆที่เห็นชูโรงมาเลยก็คือกางเกงในนะครับ และก็น้ำหอม ต่อมาครับธุรกิจร้านอาหาร มีชื่อว่าเซล่านะครับ เปิดอยู่ สอง แห่งนะครับ ก็คืออีบิซาประเทศสเปน แล้วก็ลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับ ต่อมาครับศูนย์ฟิตเนส ซึ่งศูนย์ฟิตเนสของโรนัลโดก็มีชื่อว่า ซี อาร์ เซเว่น Crunch Fitness นะครับ ปัจจุบันมี สิบสาม สาขาตามนี้เลย ต่อมาครับเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนะครับ เขาเนี่ยได้เปิดธุรกิจให้เช่าเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนะครับ โดยราคาเช่าก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน ยูโรต่อ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ถัดมาครับคลินิกด้านเส้นผมโรนัลโดนะครับได้ถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของบริษัท และได้แต่งตั้งให้จอร์จิน่าโรดริเกสเนี่ยเป็นผู้บริหารครับ ซึ่งชื่อคลินิกก็มีชื่อว่า Inspire Hair Clinic นะครับ และล่าสุดสุดท้ายนะครับ เขาได้ไปลงทุนกับ Chrono ยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มซื้อขายนาฬิกาออนไลน์สัญชาติเยอรมัน นั่นแหละครับ ก็เรียกได้ว่ามีเยอะมากเนาะกับการลงทุนของ ซี อาร์ เซเว่น นะครับคน